สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวการ ใช้งานระบบโซลาร์เซลล์ของผมนะฮะ ก็ใช้เวลาศึกษาอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับตอนนี้ระบบ ก็สามารถรันได้แล้วนะฮะ นะครับหลักๆของระบบโซลาร์เซลล์หรือระบบไฟสำรองนะฮะ หัวใจสำคัญก็จะต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ตัวแปลงไฟนะฮะ อินเวอร์เตอร์ นะครับแปลงจากไฟแบตเตอรี่มาเป็นไฟบ้าน นะฮะในส่วนของผมจะใช้ ยู พี เอส นะครับ ยู พี เอส ยี่ห้อ Leonic อ่าตัวนี้วัตต์ไม่เยอะนะฮะขนาด เก้าร้อย วัตต์นะครับแต่ว่า สามารถที่จะจ่าย peak ไม่ใช่จ่าย peak นะฮะจ่ายต่อเนื่อง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ได้นะครับแต่ว่าจะขึ้น overload นะฮะถ้ามากกว่านั้นไปก็จะตัด นะครับตัวนี้นะฮะตัวใหญ่ Leonic นะครับหัวใจสำคัญนะฮะหัวใจหลัก ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ ตัวนี้ ยู พี เอส ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่สี่ลูกนะฮะเป็นระบบสี่สิบแปดโวลต์นะครับ เพราะว่าดัดแปลงนะฮะดัดแปลงใส่ขั้ว ด้านหลังนะครับเพื่อเอามาต่อกับแบตเตอรี่ภายนอกนะฮะแบตเตอรี่ก็จะเป็นสี่ลูกนี้นะฮะ แบตขนาดแปดสิบแอมป์ แปดสิบห้าแอมป์ สี่ลูกนะครับ ก็อนุกรมกันเป็นสี่สิบแปดโวลต์นะฮะต่อไปที่ ยู พี เอส ตอนนี้แรงดันของแบต อยู่ที่สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ส่วนพลังงานที่เรา เอามาชาร์จแบตก็จะเป็น พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะฮะโดยผ่าน control charger สองตัว นะครับ ที่ใช้สองตัวเพราะว่าผมแยกชาร์จนะฮะ ตัวละสองลูกนะครับ แยกชาร์จ ชุดละยี่สิบสี่โวลต์นะฮะหมายถึงว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผง ชาร์จ หนึ่งแผงชาร์จสองลูกนะครับ ก็ผมเดินสายมาจากหลังคานะฮะตัวนี้สองเส้นนะฮะมาจากสองแผง นะครับมาผ่าน control charger หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไปชาร์จแบตสองลูก นะครับอีกหนึ่งแผงก็มาผ่าน control charger อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไปใช้สองลูกนะฮะ ตอนนี้ เวลาเจ็ดโมงเช้านะครับก็เริ่มมีแสง นะฮะคอนอ่าโซลาร์เซลล์ก็ เริ่มรับแสงนะครับแล้วก็ส่ง กระแสไฟฟ้ามาแล้วนะครับแต่ว่า แสงมันยังนะฮะ เดี๋ยวค่อยออกไปดูด้านนอกนะฮะแสงมันยังน้อยนะครับก็ยังไม่มีกระแสไหลนะฮะตอนนี้ นี่จะเป็นแอมมิเตอร์นะครับวัดกระแสจากแผงโซลาร์เซลล์นะฮะตอนนี้ก็จะเห็นว่า มีรูปแผงขึ้นแล้วก็มีลูกศรกระพริบ นะครับหมายถึงว่ามีแรงดันมาเนี่ยแต่ว่ากระแสยังไม่มีเพราะยังไม่มีแสง นะครับ ตอนนี้ ผมเพิ่งเริ่มทดลองรันนะฮะได้ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ระบบก็ยังไม่มีปัญหาอะไรถือว่าโอเคอยู่นะฮะที่ผมใช้งาน นะครับก็ จะใช้งานอยู่ที่ประมาณสองร้อยวัตต์ นะฮะหมายถึงว่า ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยประมาณสองร้อยวัตต์ ตั้งแต่ตอนเริ่มทดลองนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรมาต่อเพิ่มก็จะมีแค่ ชุดนี้นะฮะชุดคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ นะฮะโต๊ะคอมทั้งทั้งโต๊ะเนี่ยฮะก็จะมีอุปกรณ์ช่าง นะครับมีเราเตอร์มีพัดลมด้านล่าง แต่พัดลมยังไม่ได้เปิดตอนนี้อากาศอากาศเย็นนะฮะ แล้วก็จะมีไฟดวงนี้ นะครับเป็นหลอด แอล อี ดี นะฮะเป็นร้านขายของนะครับก็จะเปิดอันนี้ก็อาจจะเปิดเกือบทั้งวันนะฮะ ระบบโซลาร์เซลล์ก็ run run ทั้งวันนะครับ อ่าจริงๆแล้วผมจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับวันนี้ตื่นเช้าก็เปิดตั้งแต่หกโมง นะครับปกติจะ run ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงประมาณห้าทุ่มก็จะปิดนะฮะ นะครับเพราะว่าหลังจากห้าทุ่มผมเข้านอนแล้วผมก็จะปิดระบบเพื่อให้อินเวอร์เตอร์ได้พักนะครับ นะระบบก็สายมาจากแผงก็มาเข้านะฮะ terminal นะฮะเข้า terminal แล้วก็ไปเข้าไดโอด นะครับ ไดโอดเพื่อ สองตัวนี้เพื่อ ป้องกันไฟย้อนเข้าไปที่แผงนะฮะ ก็ตัวไดโอดก็จะมี sink ระบายความร้อนหน่อยเพราะว่าตอนชาร์จจะมีกระแสไหลประมาณ อ่าประมาณแปดแอมป์ถึงเก้าแอมป์นะฮะก็จะร้อนหน่อย นะครับตอนมีแดดผมก็จะเปิดพัดลมนะฮะ นะครับนี่พัดลมทำงานนะฮะ ก็ช่วยระบายความร้อนนะครับ ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้นะฮะ จริงๆแล้วระบบ ผมมีโครงการไว้ว่าจะ ทำระบบ ตัด อัตโนมัติหมายถึงว่าแบตต่ำก็จะตัดอัตโนมัติ นะครับไปใช้ไฟฟ้า ที่ผมทำระบบไว้ตอนนี้มันใช้เป็น ยู พี เอส นะฮะอินเวอร์เตอร์เป็น ยู พี เอส ก็สามารถที่จะตัดระบบเข้าไปใช้ไฟฟ้าได้ นะครับเพียงแค่สับเบรกเกอร์นะฮะอันนี้ผมสับเบรกเกอร์นะครับ ครับตอนนี้ จะเห็นว่ากระแสเป็นศูนย์ ศูนย์แอมป์นะฮะ ตอนนี้คือตัดระบบเข้าไปใช้ไฟฟ้าไฟบ้านนะฮะ อ่าก็ไม่ใช้ไฟจากแบตในกรณีที่แบตเตอรี่ต่ำหรือว่าวันไหนฝนตก ไม่มีแดดที่จะชาร์จแบตผมก็จะสับระบบไปใช้ไฟฟ้าแต่ตรงนี้ผมจะทำเป็นระบบอัตโนมัตินะครับรอสั่งอุปกรณ์มา อุปกรณ์ก็ยังขาดอีกหลายตัวหลายชิ้นนะฮะก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ระบบก็แค่พอใช้งานได้แต่ยังไม่สมบูรณ์ นะครับ ในกรณีที่แดดเพียงพอแบตเตอรี่เพียงพอผมก็จะสับสวิตช์ไอ้สับคัทเอาท์เบรกเกอร์ลง นะครับ ตอนนี้ระบบก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะฮะมาแปลงเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเห็นเก็บว่ากระแสจะไหลอยู่ห้าแอมป์ตอนนี้นะฮะ อ่านะครับกินกำลังไฟทางไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์อยู่ร้อย ร้อยสี่สิบแปดวัตต์นะประมาณ นะครับแรงดันก็ออกสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะฮะ นะฮะโดยคร่าวๆนะเดี๋ยวเราลองไปดูที่แผงกัน นะตอนนี้ ก็เจ็ดโมงกว่าๆเจ็ดโมงหน่อยๆนะฮะยังไม่มีแดดเลย นะครับอากาศก็อากาศดีฮะมีหมอกบางๆตอนเช้าๆนะฮะอ่าจะเห็นว่า ดวงอาทิตย์กำลัง ขึ้นนะฮะ อยู่มุมนู้นนะครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าน่าจะแจ่มใสนะฮะยังไม่มีไม่มีเมฆนะฮะ วันนี้น่าจะได้แดดดี นะครับ ปีนไปดูแผงบนหลังคากันหน่อย นี่นะครับแผงก็ เป็นแผงใหญ่นี่เป็นโมโนนะฮะ แผง โมโนคริสตัลไลน์นะครับขนาด สามร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะ ส่วนแผงเล็กๆสองแผงนู้นเป็นแผงขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์อนุกรมกันอยู่นะครับ แผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ก็ อนุกรมกันก็ได้สามสิบหกโวลต์ อ่าสามร้อยวัตต์นะครับจริงๆแล้วโครงการก็ จะใช้แผงสามร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงนะฮะแต่ทีนี้ สั่งมาทดลองก่อนหนึ่งแผงเพื่อทดลองว่าแผงมีประสิทธิภาพ มากน้อยแค่ไหนก็โอเคนะฮะแผงรุ่นนี้ก็ ตอนแดดดีๆก็ได้กระแสอยู่ราวเก้าแอมป์นะฮะเก้าแอมป์ เก้าเกือบ เก้าจุดห้า แอมป์นะฮะ ถ้าแสงดีๆนะครับก็โอเคอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าอายุการใช้งาน จะคงทนแค่ไหนนี่ต้องรอเวลานะครับ ก็เดี๋ยวสั่งเพิ่มอีกแผงหนึ่งก็จะสมบูรณ์นะฮะตอนนี้ก็เป็นแผงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ สองแผงไปก่อนนะครับ ก็จะชาร์จเต็มช้าสองแผงก็จะชาร์จเต็มเต็มช้าหน่อยช้ากว่าแผงใหญ่นะครับเพราะแผงใหญ่ ให้กระแสเยอะกว่า จะต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งแอมป์นะฮะแผงเล็ก ก็ถ้าสมมติว่าแผงใหญ่ชาร์จแปดแอมป์นะฮะเจ้าแผงเล็กสองแผงก็จะชาร์จอยู่เจ็ดแอมป์ นะครับ อันนี้เป็นโครงการเริ่มต้นนะฮะ อนาคตอาจจะ จะต้องลองดูก่อนนะครับว่า โครงการโซลาร์เซลล์พลังงานสำรองนะฮะ เป็นไปในทิศทางไหนนะครับถ้าติดตั้งแล้วช่วยประหยัด ค่าใช้จ่าย ค่าไฟฟ้าลงไปก็อาจจะติดตั้งเพิ่มอีก นะครับเพราะว่าหลังคามีพื้นที่เยอะนะฮะ ยาวไปนู่นนะฮะ นะครับแล้วก็ด้านบนนู่นก็สามารถติดตั้งได้อีก นะครับแต่ว่าต้องลองดู ลองดูอนาคตข้างหน้าก่อนนะครับเพราะว่านี้ผมก็เพิ่งเริ่มทดลอง นะครับก็ยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะฮะ อา อาศัยหาข้อมูลจาก Facebook นะฮะกลุ่ม ผู้ใช้โซลาร์เซลล์ใน Facebook แล้วก็ในเว็บไซต์ใน YouTube นะฮะ ก็ได้ข้อมูลแล้วก็นำมาทดลองดูนะครับแต่ว่าก็เป็นผลที่น่าพอใจ นะครับ พอโดยส่วนตัวผมก็ ชอบ ทดลองนะฮะชอบทดลองชอบ อ่า ทำนู่นทำนี่นะฮะก็โดยส่วนตัวผมทำงาน ซ่อมเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับพอมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแต่ว่ายังขาดข้อมูลด้านโซลาร์เซลล์ก็ต้องศึกษากันไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวจบตรงจบไว้ตรงนี้ก่อนคลิปนะครับเดี๋ยวสักประมาณ อ่าเที่ยงเที่ยงนะฮะตอนมีแสงแล้วผม มาต่ออีกหน่อยหนึ่ง นะครับเพื่อให้ดูกระแสการชาร์จของโซลาร์เซลล์นะฮะ ขออนุญาตหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ครับ อ่าครับมาต่อจากคลิปเมื่อเช้านะฮะตอนนี้ก็ เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ วันนี้คาดหวังว่าแดดจะดีนะฮะแต่ว่าไม่เป็นอย่างที่คาดนะฮะเพราะว่ามีเมฆหมอกนะครับบังดวงอาทิตย์อยู่ นะครับก็ตอนนี้ได้กระแสอยู่ราวๆนะฮะหกแอมป์นะครับจากแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์ตอนนี้ผมรันอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ อ่า convert อ่า convert วิดีโอเมื่อเช้าอยู่นะครับ ก็ มันมีกระแสไหลอยู่หกแอมป์แต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงนะฮะเพราะว่ามิเตอร์ ตัวที่อยู่กับ ยู พี เอส มันจะ ตัววัดแอมป์มันจะอ่อนไปหน่อยนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ clamp meter นะฮะใช้ clamp meter จับนะฮะ clamp meter Fluke นะฮะสามหกห้า นะครับ zero ให้เป็นศูนย์กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเอาจับ ที่ระหว่างกลางของแบตสองลูกนะฮะมีกระแสไหลอยู่ที่ ราว ห้าจุดสอง แอมป์นะครับหมายถึงว่าตอนนี้อินเวอร์เตอร์ดึงไฟไปใช้ดึงกระแสไปใช้อยู่ที่ ห้าจุดสอง แอมป์ นะครับแต่ แผงจ่ายมา หก แอมป์ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปวัดที่ ระหว่าง แบตสองลูกนู้นนะฮะ มันจะมีกระแสไหลเท่าไหร่ นะครับ คือตอนนี้มี กระแสไหลอยู่ ศูนย์จุดสี่ นะครับ หมายถึงว่า ตอนนี้มันดึง ดึงกระแสจากแบตสอง สองลูกนี้ อยู่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์ นะครับเนื่องจากกระแส ส่วนหนึ่งมันไปดึงจากแผงนะฮะ เดี๋ยวลองวัดสองลูกนี้นะครับ สองลูกนี้กระแสติดลบนะฮะ แสดงว่า ไม่ได้ดึงกระแสจากแบตเลยนะครับกระแส ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง หมายถึงกระแสชาร์จเข้าแบตนะฮะเพราะว่าจากแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตอนนี้มาหกแอมป์กว่าๆอินเวอร์เตอร์ดึงไปใช้ห้าแอมป์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับเหลืออีก หนึ่งจุดหนึ่ง ชาร์จเข้าแบต นะครับ แต่ว่าสองลูกนี้ใช้แผงสามร้อยวัตต์ชาร์จอยู่ นะครับกระแสเลยอตอนนี้เป็นศูนย์แล้วฮะ เป็นศูนย์แล้วก็แสดงว่าตอนนี้แดดดีนะครับ ตัว ตัวแผงนะฮะ จ่ายกระแสมาได้เพียงพอต่ออินเวอร์เตอร์ต้องการนะครับตอนนี้เริ่มดึง ศูนย์จุดสาม แต่ว่าแดดลดลงไป นะครับก็ถ้าตอนกลางวันนะฮะแดดดีๆก็เราก็สามารถที่จะใช้ ใช้ใช้อินเวอร์เตอร์ได้ โดยที่ไม่ดึงไฟจากแบตนะครับ แต่วันนี้แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะเพราะมีเมฆมีหมอกบังดวงอาทิตย์ นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ฮะนี้เป็นการรีวิวทดสอบโดยคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะมีความคืบหน้า เพิ่มเติม ยังไงนะฮะก็ จะถ่ายคลิปนะฮะมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูได้ชมกัน ในครั้งต่อไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ